สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SnapTech Review กับพี่ใหญ่กฤษดาเสมมงคลเลิศครับ รายการในตอนนี้จะเป็นตอนของเลนส์ Voigtlander 50mm f2 APO-LANTHAR Aspherical M mount เป็นเลนส์ช่วงทางยาวโฟกัสมาตรฐานที่เรียกว่าเลนส์ช่วงทางยาวโฟกัสพิมพ์นิยมก็ว่าได้นะฮะตัวเลนส์ตัวนี้เนี่ยเขาใช้งานได้ทั้งกล้อง Full Frame แล้วก็กล้องเซนเซอร์ APS-C อย่างที่บอกว่าตัวเลนส์ตัวนี้เนี่ยนะครับเขาเป็น M mount เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเอาไปใช้งานถ้าใช้งานแบบตรงๆเลยก็คือการใส่กับกล้อง Leica M หรือกล้องที่ใช้งาน M mount แต่ข้อดีของ M mount ก็คือว่าเราสามารถที่จะใส่อะแดปเตอร์แปลงตัวเลนส์ตัวนี้ไปใช้งานกับค่ายอื่นๆ ได้แทบทุกค่ายเลย โดยการที่ใช้ตัวเลนส์อะแดปเตอร์ตัวนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็น Sony Canon Nikon Pana Olympus เนี่ยเราเอาเจ้าเลนส์ตัวนี้ไปใช้งานด้วยได้ จุดเด่นที่สุดของเลนส์ตัวนี้ก็คือคำว่า APO-LANTHAR ที่ต่อมาในชื่อเลนส์เพราะว่าการที่ Voigtlander ใช้คำว่า APO-LANTHAR ใส่มาที่เลนส์เนี่ยนั่นหมายความว่าเลนส์ตัวนั้นเป็นเลนส์ที่มีคุณภาพดีที่สุดจากเทคโนโลยีที่เรียกว่าสั่งสมมานานของ Voigtlander นะฮะผู้ผลิตเลนส์ที่ย้อนประวัติกลับไปได้ถึงเยอรมนีเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความคม contrast สีสัน และกำลังแยกขยายของตัวเลนส์เนี่ยนะฮะเจ้าเลนส์ตัวนี้ออกมาแบบสุดๆ จริงๆ รวมถึงว่ารองรับการใช้งานคู่กับกล้องที่มี resolution สูงๆ ได้แบบสบายๆคำว่า APO เองเนี่ยมาจากคำว่า Apochromatic Optical Design เป็นชิ้นเลนส์พิเศษที่ทาง Voigtlander ออกแบบมาเพื่อแก้สีเหลือบ ซึ่งมีสาเหตุมาจากแสงแต่ละสีเนี่ยเขามีความยาวคลื่นไม่เท่ากันทำให้เวลาที่แสงวิ่งผ่านตัวเลนส์แล้วไม่ได้ตกลงบนจุดโฟกัสที่ตำแหน่งเดียวกัน 100%เจ้าชิ้นเลนส์ APO เองเนี่ยก็จะมาแก้ปัญหาตัวนี้เลนส์ตัวนี้ก็เลยออกแบบมาให้แสงแทบทุกสีเนี่ยนะครับตกลงมาในจุดโฟกัสจุดเดียวกันให้ได้มากที่สุด ซึ่ง Voigtlander เองเนี่ยเป็นคนแรกๆที่คิดค้นการออกแบบชิ้นเลนส์ APO มาตั้งแต่ปี 1951 ซึ่งเรียกว่าพัฒนามาอย่างยาวนานมาก ส่วนคำว่า Lanthar เนี่ยมาจากคำว่า lanthanum ซึ่งเป็นแร่ rare earth ใช้ผสมมาอยู่ในเนื้อแก้วของชิ้นเลนส์ทำให้แสงเนี่ยส่องผ่านเลนส์ได้ดีกว่าเลนส์ที่เป็นชิ้นแก้วปกติทั่วไป มีความคลาดน้อยแล้วก็ลดความผิดเพี้ยน เพราะฉะนั้นตัวเลนส์ที่เป็น APO-LANTHAR เราจะได้ทั้งสีได้ทั้งความคมของภาพที่ออกมาแบบสุดๆเลยทีเดียวคือเทคโนโลยีที่ดีที่สุดของ Voigtlander ว่ากันง่ายๆแบบนั้นนะฮะตัวเลนส์ Voigtlander ทุกตัวที่เป็น APO-LANTHAR ก็เลยมีสัญลักษณ์แถบสีอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะฮะเป็นแถบสี RGB ติดเอาไว้ที่ตัวเลนส์บอกว่าเลนส์ตัวนี้สีแล้วก็ความคมสุดๆแน่นอนครับ มาดูที่ตัวเลนส์กันบ้างนะฮะจากที่สัมผัสครั้งแรกหรือหยิบขึ้นมาครั้งแรกเนี่ยต้องบอกว่าเจ้าเลนส์ Voigtlander 50mm f2 APO-LANTHAR ตัวนี้เป็นเลนส์ที่มีขนาดเล็กมาก มีน้ำหนักของตัวเลนส์อยู่แค่ 288 กรัมเท่านั้นเอง ซึ่งถือว่าเป็นน้ำหนักที่เบามากสำหรับเลนส์ที่ทำจากโลหะทั้งตัว หน้าเลนส์ของเขาเนี่ยจะเป็นขนาด 49 มิลลิเมตรซึ่งเป็นขนาดเรียกว่าเกือบมาตรฐานสำหรับเลนส์ M mount ทั่วๆไปนะฮะ ตัวเลนส์ของเขาเนี่ยมีแหวนปรับรูรับแสงอยู่ด้านหน้าสุดตรงนี้ ปรับได้ตั้งแต่ f2 ไปถึง f16 นะฮะ แล้วก็เวลาที่เราหมุนเนี่ยเขาจะมีเป็นคลิกนะครับ 1 คลิกเนี่ยจะเท่ากับการปรับค่ารูรับแสงไปครึ่ง stop ตัวแหวนปรับโฟกัสเนี่ยก็มีขนาดใหญ่นะฮะ มีเซาะร่องกันลื่นมาด้วย ซึ่งอันเนี้ยช่วยให้เราจับหมุนโฟกัสได้ง่าย รวมถึงตอนที่เราไปที่หนาวๆใส่ถุงมือเนี่ยตัวร่องกันลื่นตัวนี้ก็ยังช่วยให้เราจับโฟกัสได้ง่ายนะฮะ ความหนืดของตัวแหวนก็กำลังดีครับ มีความแน่นหนาไม่มีคลอนหรือฟรีให้เห็นเลย ซึ่งเรื่องของแหวนปรับโฟกัสเนี่ยต้องยอมรับว่า Voigtlander เป็นผู้ผลิตเลนส์ที่ทำ feeling ในการหมุนแหวนปรับโฟกัสออกมาได้ดีเป็นอันดับต้นๆเลยทีเดียว คืออยากจะให้ลองหมุนด้วยตัวเองนะ ถ้ามีโอกาสเนี่ยลองหาตัวเลนส์ Voigtlander มาแล้วก็ลองหมุนโฟกัสเขาดูจะรู้สึกเลยว่า feeling ในการหมุนโฟกัสเนี่ยทำได้ดีมาก หมุนเข้าโฟกัสได้ง่าย ที่แหวนปรับโฟกัสเองเนี่ยก็มี mark บอกด้วยนะฮะ เป็นสเกลบอกทั้งฟุตแล้วก็เมตร รวมถึงมีสเกลของ Depth of Field มาอยู่บนตัวเลนส์ระยะการหมุนโฟกัสเองเนี่ยนะครับ จากระยะใกล้สุดไปถึง Infinity ก็อยู่ประมาณ 100 องศานิดๆ มีความละเอียดในการหมุนเข้าโฟกัส แต่ก็ไม่ได้หมุนเยอะจนเสียเวลา คือเลนส์บางตัวเนี่ยกว่าจะเข้าโฟกัสได้ต้องหมุนนี่2รอบ หรือว่าหมุนสักรอบครึ่ง ซึ่งมันจะเสียเวลาในการโฟกัส แต่ตัวเนี้ยนะฮะกำลังดีครับ คือไม่สั้นเกินไปแล้วก็ไม่ยาวเกินไป ระยะโฟกัสใกล้สุดของเลนส์ตัวนี้จะอยู่ที่ 70 เซนติเมตร ก็เป็นตามสไตล์ของเลนส์ M mount นะฮะ ระยะโฟกัสอาจจะไกลนิดนึง แต่พอเราเอามาใส่กับตัวนี้นะฮะ คือเป็น Close Focus Adapter ของ Voigtlander เอง ซึ่งแปลงจาก M mount มาเป็น e-mount สำหรับใส่กับกล้อง Sony เนี่ย ระยะโฟกัสใกล้สุดที่ได้เหลืออยู่แค่ 30 เซนติเมตรเท่านั้นเอง ซึ่งถือว่าใกล้มากๆ คือถ่ายอาหารบนโต๊ะก็ยังทำงานได้สบายๆ แต่ถ้าเราใช้เป็นระยะประมาณ 70 เซนเนี่ย ก็เป็นระยะสำหรับการถ่าย portrait ทั่วไปครับ ตัวเลนส์ Voigtlander 50mm f2 APO-LANTHAR ตัวนี้เนี่ยจะประกอบด้วยชิ้นเลนส์มากถึง 10 ชิ้น แล้วก็จัดกลุ่มเป็น 8 กลุ่มเลนส์พร้อมกับชิ้นเลนส์พิเศษ Abnormally Dispersed 2 ชิ้น แล้วก็ Double Size Aspherical อีก 2 ชิ้น จัดวางชิ้นเลนส์แบบ Floating Mechanism มีกลีบรูรับแสงมากถึง 12 กลีบ ก็เรียกว่าให้ bokeh กลมในทุกค่า F หรือค่ารูรับแสงที่เราตั้งเลย รวมถึงว่าเราจะได้ bokeh ที่ออกมาสวยงามด้วยจากกลีบรูรับแสงจำนวนเยอะๆแบบนี้นะฮะ เรื่องของภาพที่ได้กันบ้างนะครับ เจ้าเลนส์ตัวนี้เองเนี่ยต้องบอกว่าความคมเนี่ยไม่ต้องห่วงฮะคมสุดๆ ตั้งแต่ f2 โดยเฉพาะตรงกลางภาพแล้วก็คมในทั้งส่วนของไฮไลท์แล้วก็ shadow ด้วย ส่วนถ้าเราอยากได้แบบคมจากขอบถึงขอบนะฮะคือขอบภาพคมด้วยกลางภาพคมด้วยเนี่ยพี่ใหญ่แนะนำให้ใช้สัก f 5.6 ขึ้นไป เรื่องของขอบมืดกันบ้างนะฮะที่ f2 เองเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างเห็นขอบมืดชัดเจนนะต้องบอกตรงๆ แต่ถ้ามองเป็นข้อดีเนี่ยนะครับเวลาที่เราถ่ายแล้ววางตัวแบบไว้อยู่ตรงกลาง ก็จะทำให้ตัวแบบดูเด่นขึ้น หรือถ้าเราใช้ f สัก 5.6 ขึ้นไปเนี่ยตัวขอบมืดตรงนี้ก็จะหายไปเรียบร้อยนะครับ เรื่องของสีกันบ้างนะฮะสีของภาพเนี่ยไม่ต้องห่วงฮะเลนส์ Voigtlander 50mm f2 APO-LANTHAR ตัวนี้เนี่ยไม่ทำให้เสียชื่อ APO-LANTHAR ได้สีออกมาสวยงามอิ่มมีความหวานละมุนนิดๆตามสไตล์ของเลนส์ Voigtlander เรื่องของ CA นะฮะอันนี้นี่พี่ใหญ่กล้าบอกว่าลืมได้เลย พยายามแกล้งเขาแล้วเนี่ย CA ก็ยังไม่ขึ้นต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยนะฮะยกประโยชน์ให้เจ้าเลนส์ที่ใส่มาก็คือเลนส์ APO นะฮะตัวชิ้นเลนส์ตัวนี้เนี่ยช่วยแก้ปัญหาเรื่อง CA ได้แบบขาดเลยทีเดียว การ render ฉากหลังทำออกมาได้ดี มี bokeh นุ่มนวลแล้วก็ตรงกลางภาพเนี่ยเราจะได้ bokeh เป็นทรงกลม ส่วนที่ขอบขอบภาพเนี่ยเราจะได้ bokeh เป็นทรง cat eye ซึ่งอันนี้ก็เรียกว่ามีความสวยงามแล้วก็เป็น character เฉพาะของเลนส์ตัวนี้นะครับ เรื่องของภาพที่ได้อีกอย่างหนึ่งคือ ต้องบอกว่าเวลาที่เราถ่ายโดยเฉพาะการถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอ ก็คือการถ่ายใกล้ๆตัวแบบ ตัวแบบจะมีความป๊อปออกมาจากฉากหลังด้วย ซึ่งอันนี้มาจากสาเหตุที่ว่าตัวเลนส์เนี่ยเขามีความคมชัดมากๆ ตัวแบบชัดแล้วก็มีการละลายฉากหลังที่ค่อนข้างละมุน ก็เลยได้ภาพที่ดูเป็น 3D ป๊อปออกมานะครับ เรื่องของแฉกไฟกันบ้าง แฉกไฟของเลนส์ตัวนี้เนี่ยเขามาตั้งแต่ f 3.4 ซึ่งต้องบอกว่าเลนส์ Voigtlander เนี่ยไว้ใจได้อยู่แล้วเรื่องแฉกไฟนี่จัดมาเต็มๆจริงๆ แต่ถ้าเราใช้ที่ f 2.8 เนี่ยแฉกไฟจะหายไปเป็นฟุ้งๆเหมือนเดิม แล้วก็แฉกไฟจะกลับมาเริ่มที่ f 3.3 อีกครั้งหนึ่งนะฮะ หรือถ้าใครบอกว่าอยากได้แบบแฉกไฟชัดเจนมากขึ้นเนี่ยสัก f 6.7 ขึ้นไปเราก็จะได้แฉกไฟแบบชัดๆ ออกมาเลยทีเดียว ส่วนเรื่องของ distortion เนี่ยนะครับต้องบอกว่าเลนส์ตัวนี้เองเนี่ยแทบไม่มี distortion ให้เห็นเลย ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าช่วงเลนส์หรือว่าช่วงทางยาวโฟกัสของเขาเนี่ยเป็นช่วงทางยาวโฟกัส 50 มิลลิเมตรอยู่แล้ว ซึ่งเป็นช่วงที่มี distortion น้อยมากๆนะฮะ โดยรวมเองเนี่ยต้องบอกว่าเลนส์ Voigtlander 50mm f2 APO-LANTHAR ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นเลนส์ตัวหนึ่งที่คุ้มมากๆ มีขนาดเล็ก น้ำหนักเบาแล้วก็เป็น M mount ซึ่งความดีงามของเลนส์ M mount ก็คือเราเอาไปใส่กับกล้องอะไรก็ได้ ขอแค่มีตัวเลนส์อะแดปเตอร์ซึ่งแปลงจากเมาส์ M ไปเป็นเมาส์ต่างๆ อย่างเช่น ตอนนี้พี่ใหญ่ใส่เป็นกล้อง Sony อยู่ก็แปลงจากเลนส์ M mount ไปเป็น e-mount เรื่องของความคมของภาพเนี่ยเราได้ความคมตั้งแต่ f กว้างสุด เรื่องของสีเนี่ยก็ทำออกมาได้ดีนะ สมกับเป็นเลนส์ APO-LANTHAR ได้ภาพ 3D Pop มี bokeh สวยงาม ละลายฉากหลังแบบนุ่มๆนะครับ ช่วงเลนส์ 50 มิลก็ถือว่าเป็นช่วงเลนส์ normal อยู่แล้วนะฮะใช้งานง่ายจะถ่ายคนถ่ายอาหารถ่าย street ติดกล้องไว้เนี่ยรับรองว่าเลนส์ตัวนี้คุณถ่ายภาพดีๆ ออกมาได้แน่นอน ขอบคุณสำหรับการรับชมรายการในตอนนี้ครับ ถ้าชอบรีวิวอันนี้เองเนี่ยอย่าลืมกด subscribe YouTube Channel SnapTech Zone แล้วก็กดไลค์ Facebook Fanpage SnapTech Zone ด้วยนะฮะ พี่ใหญ่ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ